ชยาสนังกันตา พุทธังเชตวามารังสวาหานา
ต่อไปก็ ให้ดูด้านหลังก่อนนะฮะ เป็นรูปเหรียญ ผมเคยเรียนไปแล้วมีเหรียญเงิน เหรียญทอง และก็ทองแดง อันนี้เป็นเหรียญทอง เป็นรูป พ่อจอมฮะ ด้านหน้า เกศทะลุซุ้ม เนื้อสวยเช่นเดียวกันครับ
เป็นพิมพ์ใหญ่ปะคะใหญ่เกศทะลุซุ้ม
เป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับ <coughs> ด้านหลังเป็นรูปเหรียญ ผมเรียนไปแล้วว่า มีเหรียญทอง เหรียญทองแดงและเหรียญเงิน วันนี้ เป็นพบเป็นเหรียญทองครับ